สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ดชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆ 6 ตุลาคม 2564 นะคะ ล่างเน้นๆ 28 48 98 ระวังขึ้นบนด้วยครับ พันนำโชคนะคะ หลัก 9 หลัก 7 หลัก 5 หลัก 0 หลัก 6 เด่นที่หลัก 5 รองที่หลัก 9 ชุด 2 ตัวรางวัลที่ 1 เลขท้าย 2 ตัว 50 52 54 56 57 58 90 92 94 96 97 98 คู่ 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ 650 652 657 658 690 692 697 698 เงียบๆไว้หลุดมานะคะ 16 ตุลาคม 2564 2 ตัวล่าง 21 24 34 37 3 ตัวนะคะ 841 841 845 845 692 692 697 697 กุนซือพาโชควิ่งบนให้หลัก 8 80 84 2 ตัวนะคะ 584 584 ล่างสวยให้หลัก 5 50 56 50 56 บนสวยให้หลัก 3 34 38 34 38 3 ตัวนะคะ 138 138 แม่นที่สุด บนนะคะ 652 652 758 758 ล่างให้ 42 49 42 49 ขอให้โชคดี พีนะคะ ล่างให้หลัก 5 หลัก 8 หลัก 1 หลัก 8 หลัก 9 หลัก 0 นะคะ 2 ตัว 58 59 50 88 89 80 18 19 10 51 90 เสียชัยเสี่ยงโชคนะคะ วิ่งบนให้หลัก 7 07 27 57 07 27 57 3 ตัวนะคะ 857 857 ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีดวงในการเสี่ยงโชค ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนได้มีคลิปใหม่ๆนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกท่านค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆ สวัสดีค่ะ